แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ จริงๆแล้วที่ขอนแก่นก็ถือว่าเป็นงานที่ค่อนข้างเล็ก ก็รอไปนอร์เวย์เลย นอร์เวย์เสร็จก็กลับมาที่กรุงเทพครับ ทั้งปีไหมก็เกือบทั้งปีนะ ตื่นเต้นเฝ้ารอที่จะถึงวันนั้นอะไรเงี้ย
ฉลองสละโสด
เราก็ไปฉลองมาแล้วเหมือนกันครับ จริงๆผู้ชายก็ไม่มีอะไรมากนะ แต่ว่าพอเห็นรูปแบบ <laughs> ของเพื่อนในย่ากับที่ไอ้ย่าทำไปแล้ว ต้องแบบไม่น้อยหน้านะอะไร
บ้างมันหวือหวาเหรอ
ไม่ไม่ครับไม่ครับสวยรูปสวย ผู้ชายไม่มีอะไรมากครับ เตะบอลชายหาดวิ่งไล่ถอดกางเกงกันอะไรเงี้ยมันแค่นั้นมันก็แบบ
เรียกว่าใกล้เข้ามาทุกทีแล้วสำหรับงานวิวาห์แห่งปีของคู่จิ้นสู่คู่จริงอย่างญาญ่าอุรัสยาและณเดชน์คูกิมิยะ ที่เตรียมจัดพิธีแต่งงาน สาม งานด้วยกัน คือที่ขอนแก่น นอร์เวย์ และที่กรุงเทพ โดยจะเริ่มพิธีที่อีสานก่อนทั้งนี้หนุ่มณเดชน์เปิดใจขณะมาร่วมงานเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนใหม่ของ Goodmate ที่เซ็นทรัลเวิลด์ว่าตื่นเต้นมาก เพราะใกล้จะได้เป็นเจ้าบ่าวแล้ว โดยงานพิธีแบบอีสานจะจัดพิธีเรียบง่าย ผูกข้อมือบายศรีสู่ขวัญในอีก สองถึงสาม เดือนนี้ จากนั้นได้เล่าโมเมนต์ปาร์ตี้สละโสดที่ไปกับแก๊งเพื่อนผู้ชายที่จังหวัดภูเก็ตว่าสนุกมากๆ ส่วนงานปาร์ตี้สละโสดทางฝ่ายเจ้าสาวที่มีเสียงวิจารณ์ว่าชุดของญาญ่าหวือหวามากเกินไปนั้น เรื่องนี้หนุ่มณเดชน์จะมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง ตามไปฟังกันเลยค่ะ
ยิงก็ใกล้แล้วครับ อีกอีกไม่อีกไม่กี่เดือนครับ อีกไม่กี่เดือนครับ ก็ใกล้แล้ว
กี่
ประมาณสองเดือนสามเดือนครับ
ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์ไปแล้วคะพี่ณเดชน์
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ
อันนี้คือหมาย
การ์ดเกิดอะไรก็เรียกเรียกว่าครบหมดแล้ว รายชื่อก็ครบหมดแล้วครับผม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือคือเรื่องของอะไรอะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือคือก็เดี๋ยวลงไปดูสถานที่ว่าเราต้องปรับตรงไหนบ้างให้มันเหมาะกับการรับรองแขกอะไรเงี้ยครับ จริงๆแล้วที่ขอนแก่นก็ถือว่าเป็นงานที่ค่อนข้างเล็กพอสมควรนะครับ ก็จะมีญาติผู้ใหญ่ทางฝั่งอีสานนะครับ ญาติผู้ใหญ่ทางฝั่งน้องบางท่านนะครับ ผมเดินทางมาอะไรเงี้ยครับ ก็จะเป็นงานที่ค่อนข้างเรียบง่ายนะครับ ผมแล้วก็ ค่อนข้างเล็กเล็กมากๆ ใช่ก็แบบชิลๆครับผม
อย่างพิธีที่ขอนแก่น
อาจจะไม่ได้เชิญทุกๆคนไปอะไรเงี้ยครับ
อย่างพิธีที่ขอนแก่นมันจะต้องมีพิธีอะไรที่มันเป็นของท้องถิ่นบ้างครับ
จริงๆมีเรื่องเอ่อการเรียกว่าเรียกว่าเป็นการบายสีฮะ บายสีสู่ขวัญ ผูกเสี่ยว ผูกฝ้ายข้อมือ รับขวัญจากเอ่อเอ่อเอ่อเหมือนครูพราหมณ์อะไรเงี้ยครับ แล้วก็รับคำอวยพรจาก แขกผู้ใหญ่จากผู้แบบว่าที่แบบ เอ่อคอยดูแลเราคนในครอบครัวเพื่อนๆที่มาให้กำลังใจอะไรเงี้ยครับ ประมาณนั้นพิธีเรียบง่ายครับ เสร็จตอนเช้าเสร็จก็ทานรับประทานอาหารกัน แล้วก็ แยกย้ายอะไรอย่างเงี้ย
เออเรียบง่ายแต่ว่าได้ข่าวว่า detail มันเยอะมากเลยนะ
ก็เยอะเยอะก็คือ
ชุดเชิ้ตใดๆอีก
จริงๆชุดก็เพิ่งได้มีการ fitting ได้ดูแบบอะไรกันไปก็ ดีครับเราพยายามที่จะให้มีความเป็นแบบเอาความเป็นอีสานเอ่อความเป็นไทยอะไรเงี้ยครับออกออกมาให้ได้เยอะๆแล้วก็ เอ่อพยายามที่จะใช้วัตถุดิบหรือเอ่ออะไรที่มันเป็นธรรมชาติมากที่สุดอะไรเงี้ยครับ
คือมีการใช้ผ้าไทยอะไรแบบนี้ด้วย
อืม ใช่ครับใช่ใช่แต่ก็พยายามที่จะให้เป็นแนวอีสานมากที่สุดอะไรเงี้ยครับ อืม
แสดงต้องมีการผูกข้อไม้ข้อมือแล้วก็ต้องมีผูกผ้าขาวม้าอะไรกันอย่างนี้ป่ะ
เดี๋ยวเรื่องพิธีเอ่อเนี่ยครับเดี๋ยววันที่สิบห้าเนี่ยครับเดี๋ยวจะมีทางทีมได้เข้าไปคุยกับกับอาจารย์พราหมณ์ ก็จะรู้ว่า detail ที่จะต้องทำ เอ่อหนึ่งสองสามสี่ในงานพิธีเนี่ยมีอะไรมากเอ่อมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับ
หลังจากนั้นไปก็จะเว้นไปเพื่อที่
อืม เว้นไปแล้วก็รอไปนอร์เวย์เลย รอไปนอร์เวย์นอร์เวย์ก็เตรียมตัวกันอยู่ครับอืม
นอร์เวย์เสร็จก็กลับมาฉลอง
นอร์เวย์เสร็จก็กลับมาที่กรุงเทพครับ ครับ
ก็คือทั้งปีเลยไหมครับหรือว่า
ทั้งปีไหมก็เกือบทั้งปีนะ
เออ
เออแต่มันก็มีเว้นแบบช่วงหนึ่งสองเดือนสองเดือนอะไรเงี้ยครับก็พอให้ได้แบบได้พักกันด้วยอะไรเงี้ยครับอืมแต่ก็ไม่อยากทิ้งห่างเกินไปกลัวแบบมันจะแบบ เข้าใจไหมมันจะไม่ใช่ feel แล้วอ่ะอ่า
แล้วความรู้สึกหลังมันเป็นมัน
ณวันณวันนี้มันคือเป็นยังไงความรู้สึกมันแบบ มันจะถึงแล้ว
energy มัน energy ไหน
ตื่นเต้นปนแบบ คือเอ่อ คือเราพยายามเราผมเป็นคนที่ ที่จะชอบเตรียมอะไรให้มันลงตัวที่สุด
อ่า
เร็วที่สุด
เออ
นะแต่มันก็มีหลายๆอย่างที่เราไม่สามารถที่จะควบคุมมันได้นะณตอนนี้อะไรเงี้ยครับก็ก็คือเราก็ต้องแบบว่าปล่อยวางมันไปอะไรเงี้ยแล้วย่าเขาก็จะมีความแบบชิลกว่าเราก็จะแบบแบบมาแบบกังวลเองว่าเฮ้ยคือปกติผมต้องจัดชุดเสื้อผ้าก่อนจะเดินทางวันพรุ่งนี้เช้าก่อนนอนอะไรเงี้ยแต่บางอย่างที่เราแบบไม่สามารถควบคุมหรือจัดให้มันแบบ complete ได้จริงๆอะไรเงี้ยเราจะมีความแบบ แบบเหมือนแบบ วางไม่ลงคิดไม่ตกอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆมันไม่มีอะไรทุกอย่างมันแบบทุกอย่างมัน control ได้ทุกอย่างมันแบบเตรียมไว้หมดแล้วอะไรเงี้ย อืมเฝ้ารอที่จะถึงวันนั้นอะไรเงี้ย
เขารอเขารอ
ใช่
เออ
เพราะเพราะวันนั้นถามญาญ่าเขาบอกว่าแฟนคลับอาจจะไปร่วมงานปาร์ตี้เขาไม่ได้เขาเลยอยากให้ถ่ายทอดสด
อ่ะแล้ว
เราอยากทำตรงนั้นนะ
แฟนคลับ request
เออเขาบอกว่าอยากให้ถ่ายทอดสดอยากเห็นพิธีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
เขาเลยอยากเขาเลยถามพี่ณเดชน์ว่าพี่ณเดชน์รู้สึกยังไงเออ
เป็นไปได้ไหม พอจะมีแบบ live live stream
โอ้โห ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราดูงานกรุงเทพก็ได้ครับผมเรางานกรุงเทพก็ก็เดี๋ยวคงถ้าถ้าพอมีโอกาสก็คงจะได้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 มาร่วมอะไรเงี้ยครับ อืม
จัดเต็มไปแล้วฉลองสละโสด
เราเป็นยังไงบ้างได้ข่าวว่ามา
เราก็ไปฉลองมาแล้วเหมือนกันครับผม
<laughs> เอาเหรอ
อ่ะณเดชน์ไปมาแล้วเหรอ
ครับ ไปมาแล้วครับ
ได้ข่าวว่าเราจัดแจงจองสถานที่เองหมดเลย
ผมเลือกเองครับว่าผมจะนอนที่ไหน
เออ
เป็นยังไงบ้างปกติเพราะว่าเพื่อนต้องจองแต่ทำไมณเดชน์คือ
เพราะว่าคิววันทำงานผมอ่ะผมผมต้องเป็นคนเลือกวันที่ผมมาว่างจริงๆ
อ่า
คือถ้าใครไม่ว่างก็คือแล้วแต่ใครไปได้ไม่ได้ก็อีกทีนึงอะไรเงี้ย
ก็แล้วแต่เลย
คือผมก็บอกพี่หมากว่าผมว่างวันนี้
อืม
พี่จัดการที่เหลือให้หน่อยอะไรเงี้ยอ่า
เออ
อันนี้คือที่ภูเก็ต
ไปที่ภูเก็ตครับใช่ครับ
อ่ามันเป็นยังไงบ้างสำหรับของเรา
ก็จริงๆแล้วจริงๆผู้ชายก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมจริงๆก็คงจะเอ่อปาร์ตี้กันเฮฮาสนุกสังสรรค์กันไปอะไรเงี้ยครับแต่ว่าพอเห็นรูปแบบ <laughs> ของเพื่อนในย่ากับ
เออ
ที่ไอ้ย่าทำไปแล้วเพื่อนๆทำไปแล้วอะไรเงี้ย
หวือหวามากเลยนะ
ผมก็บอกเฮ้ยเอายังไงดีวะเนี่ย <laughs> ต้องแบบไม่น้อยหน้านะอะไรเงี้ยครับต้องแบบเออแบบ
เออ
แล้วก็เลยต้องมีช่างภาพไปด้วยอะไรเงี้ยครับมีช่างภาพไปเก็บบรรยากาศมีวิดีโอแต่ว่าตอนนี้อยู่ในขั้นตอนแบบเราก็เลือกรูปสกรีนรูปอะไรเงี้ย
เออ
แล้วก็เดี๋ยวรอตัดต่อวิดีโอเสร็จก็คงจะมีโอกาส
เออที่บอกว่าที่บอกว่าฝั่งเจ้าสาวเขาขนาดนั้นเรามองว่ายังไงบ้างมันหวือหวาเหรอ
ได้ได้แชร์ให้ดู ไม่ไม่ครับไม่ครับหมายถึงว่าแบบสวยรูปสวยอะไรเงี้ยเออดูน่ารักดูแบบดูเหมาะสมกับแบบเจ้าหญิงของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เออ
สิ่งเขาบอกว่าเราเราธรรมดาไม่ได้คือเราเพิ่มอะไรไปบ้างอะพี่ณเดชน์
เออ ไม่มีเพิ่มก็มีออกออกเรือ แล้วก็มีเพื่อน
มีถอดเสื้อไหม
อ๋ออันนั้นไม่ต้องห่วงครับผมถอดตั้งแต่ไปถึงแล้วครับ
โอ้โห อ่านยอด
<laughs> แล้วก็ มีมีพลุ
อืม
เซอร์ไพรส์พลุมีเซอร์ไพรส์แบบว่าเป่าแบบพวกโชว์ไฟอะไรเงี้ยครับ เพื่อนๆก็แบบมีแบบเอาบอลลูนมาห้อยรูปใบหญ้ามีแบบรูปแบบ กับเพื่อนๆในแต่ละคนที่ไปในทริปอะไรเงี้ยเป็นความทรงจำดีๆระหว่างแบบเพื่อนๆกันอะไรเงี้ยครับ ก็น่ารักหวานๆครับโรแมนติก
อืมจริงๆมีภาพตัดไหมเพราะญาญ่าเขากลัวเขาบอกว่าเออฝั่งผู้ชายกลัวภาพตัด
บวกภาพตัด
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีตัดครับผม
ดูแบบกำลังนึกอยู่ตัดเลย
กลับกลับมาพร้อมสติสติเออ
<laughs> สติสติ พอกลับมาก็ทำงานเลยอ่ะเออ
โอ
เออเป็นไงบ้างกับพี่หมากได้เขาอวยพรอะไรยังไงบ้าง
้
พี่หมากก็ happy ครับพี่หมากก็จัดการทุกอย่างร้านอาหารเอ่อเรื่องแบบ เอ่อ agenda ของการแบบสังสรรค์อะไรเงี้ยทุกอย่างก็จัดการให้หมดอะไรเงี้ยครับจริงๆก็เพื่อนๆทุกคนก็ช่วยกันครับผมก็ถือว่าอิ่มครับจริงๆแล้ว สำหรับผมผู้ชายไม่มีอะไรมากครับแค่แค่เราได้แบบอยู่ด้วยกันนะครับไอความเป็นเด็กความแบบ ความมันๆมันก็แบบ มันก็มาเองครับ แบบเตะบอลชายหาดวิ่งไล่ถอดกางเกงกันอะไรเงี้ยมันแค่นั้นมันก็แบบ
ด้วย
มันก็มันแค่นั้นจริงๆครับ
มันจะเห็นในรูปหรือเปล่า
เออนี่งานแต่ง
แต่ไม่มีรูปวิ่งไล่ถอดกางเกงนะครับไม่ต้องไม่ต้องครับไม่มีไม่มี
เออแสดงว่าตอนนี้กำลังเลือกรูปที่มันสามารถเปิดเผยแพร่ได้
ใช่ใช่ใช่